กันร้อนหัวใจมึนซึดฟังเพจมาไล่เพจมาไล่แสนสำนาน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหยุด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 
เอาพี่น้องเจ้าหน้าที่เพิ่นโดดใส่แล้วแหละบ่ต้องห่วงเอาโหใส่คนตีกันแน่แล้ว จับได้เลยนะคะเจ้าหน้าที่ทางเจ้าภาพบอกว่าขั้นจับแล้วห้ามปล่อยนะคะจ่ายค่าหมอลำมืออื่นเด้อ เอาพี่น้องทางนี้นางโลกนางโลกเขาบอแลนมาฮอดพี่ดอกเจ้าหน้าที่เบิ้งแล้วนะคะ
แค่ยีดอกสา
ว่าจะไหนพี่
เก้าอี้มันก็เป็นพลาสติกอยู่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
ตีกันคัดเก่งอีหลีไปยังจะบ่ใส่มัดใส่เก้าอี้หาสแตกแงง
อย่า
คัดเก่งอีหลีมาเอากระเทยหลังเวทีไปสีมันตายเบิกกันนะ
เอา
จะไม่มาเดือดร้อนเพื่อนสาวกูเนาะ
ไม่อยาก เดี๋ยว เย้ยกระเทยหลังเวทีก็สีบ่ได้ดอกหนาเวทีแสงเอาแล้วเดี๋ยวนี้ เนี่ยก่อ สามแยกบิวตี้ โอ้ยสามเหลี่ยม
พี่ๆนะครับสงบแล้วส่งสัญญาณให้นกด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เวลาจักน้อยหนึ่งครับผม แมนอยู่ดอกมือนี่เขาว่าต้องยานพี่น้องเขามีอุลตร้าแมนไหมครับผม
<laughs>
ไปยังอุลตร้าแมนคือว่าไปซอยเจ้าหน้าที่ โอ้ยครับผมสีสันของงานเนาะครับ สา
ว่าจะไหนคะ
ลงไปเคลียร์ดู
โอ้ยก็ขอยลอกไปเคี่ยขอยก็ได้เป็นบักษาท่านแล้ว
อีพ่ออีแม่เขากำลังนั่งฟังล่ำม้วนๆนะครับผมจะได้กะ กินเราแล้วก็ขอให้มีสตินะเด้อ เป็นบ่มีก็อย่าขาดสติหลายนะครับ
เพิ่นบ่ฮู้บ่ว่าทัวงานมันมีกล่องวงจรนั่น วงจรกับวงจรเปิดเด้อมันเป็นวงจรปิดเด้อล่ะเด้อ
ตอนนี้มันกระมวลอยู่นั่นแหล้วมันก็คือกระเหือมอยู่แต่ว่ามืออื่นเศร้ามันเดือดร้อนอีพ่ออีแม่เฮา
ค่ะ
ได้ขึ้นโรงขึ้นศาลได้ขึ้นโรงพักยากอีกหากเป็นลูกผู้ชายอีหลีก็หาเงินได้เปิ้นใส่ผลจะมาหาขากัน นอสา
เออส้มนี่ต้องมอบเพลงนี้ให้มันฟัง
เพลงหยัง
เป็ดไม่ใช่ลำไพ่
เอา
หันผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี โตสูงใหญ่มือสมัยร้านทรมานอีหลี ปากซ้ำหูเข็ม น้อย
โอ้ลองดีเนาะ
ห้องให้ไปซอย ง กะบ่มีไผซอยได้ ฝากเป็นเรื่องเราสอนใจ ของซุ่มมักตีกัน
มันผู้ใดที่เฮ็ดให้กะเทยห้องไห้
ปะเฮา
โอ้ย
ขั้นมันได้เมียกะขอให้เมียอย่ามี
โอ้ย โอ้ยโทษที
ให้ค่อยมันใหญ่เงาทรมานอีหลี สี่ไผ่บ่ได้
โอ้ย
นี่หมอไปส้มตีกันเด้อ มืออื่นเศร้าให้ค่อยบวมซะ
พี่ๆเจ้าหน้าที่ครับผมถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณบอกหมอลำน้ำเด้อครับเด้อพี่ๆเด้อ
สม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 ดำนา อยากเป็นบาสีเขาเอง
ไอ้อีนี่ก็จะปวงเนาะพร้อมเป็นนางเอกมาร้องไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะ
ล่องกับบ้าล่อง ล่องกับบ้าล่องให้กำลังใจฟ้อนเสิร์ฟ สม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 น้ำหน้า พวกผมยาวคิดไปเอง เขาบอดได้มักกะเทยเขาไปกินกันเอง เป็นจังไหนเนาะเนาะส่งสัญญาณมาเด้อค่ะเด้อมุข่อยเบิดแนวเว้าเลยเด้อ
เศร้าเว้าบ่นี่
ค่ะ ข้าสงบแล้วเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณเด้อค่ะพี่น้องเพื่อกระถามวลเนาะค่ะเนาะ
ผู้เบาหนาเวทีก็ให้ฟ้อนก็ให้เกียรติฟ้อนเสิร์ฟหญิงไอ้นะเด้อล่ะ
เป็นอย่างคือว่าจักสัน
เอาจะได้จักยางมาถามฟ้อนเสิร์ฟผู้หญิงข่อยว่าไอ้หนาวบ่พอนะ
<laughs> ไอ้จังไดพอเศร้าเกียรติทหารแต่โดนแล้ว เอาขอเสียงคนอยากมวนต่อนะคะ เฮาก็อยากเล่นแห้งๆค่ะรอแต่สัญญาณเดี๋ยวนี้
ว่าเป็นเพิ่มบ่มีไฟสายบ่
เพื่อเอาจังไดไอ้เฮา เป่านกหวีดก็ได้นะค่ะเด้อคันว่ามีไฟสายก็ได้
เอาคือสีสงบแล้วละมวนต่อรถอาจารย์ไป
ค่ะ เอา มวนมวนน้ำกันต่อพี่น้อง เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
ตั้งแถวไหมตั้งแถวไหม
อย่าตีกันอีกเด้อ
แห่พระเวทไหม สามสาวสามเหลี่ยมบิวตี้สู่เขา
มนพระเวทมหาเวสสันดรชาดกบทตอนเล่าขานกันมา องค์พุทธพระสัมมาสัมมาพระโพธิญาศาสดาศาสดาลมโพชัยคาศาสนีกระชนปางสัตว์ประสุตนมหาทานมหาทานปางสัตว์ประสุตนมหาทานมหา ทาน มาแห่กันล้อนหัวใจเหมือนเส้นฟังเทศมาไล่เหมือนมาไล่แสนสำราญแห่ข้าวพันก่อนกินข้าวปุดข้าวหวานศาสนาสถานจัดงานปฏิมาพี่น้องชาวประชาแห่แหนทำบุญขบวนกองบุญแห่พระเวทเข้าเมืองขบวนกองบุญแห่พระเวทเข้า เมืองพระเวสสันดรพระนางมาสีกันหาชารีบุตรีอรชาจากบ้านจากเมืองสู่เขาวงกตปรากฏนาซาลาภาวนาบำเพ็ญชูชกยาจกซกมกทุกเห็นเดินกันเป็นสายแห่เรื่องราวผ้าขาวแต่งแต้มผาชาสันดรอ่อนสอนอ่อนสอนแห่พระเวทเข้าเมืองอ่อนสอนอ่อนสอนแห่พระเวทเข้า เมืองถึงเดือนสี่หมนี้บุญงานบุญใหญ่สถานองค์พระราชาลูกหลานนอบน้อมสักการะบูชาบุญงานมหาเวสสันดรชาดกบทตอนขอองค์พระสัมมาเชิญพระราชามหาเวสสันดรเชิญพระราชา มหาเวสสันดร
หมอโอหมอโอมาหาเพื่อนที่หน้าเวทีด้วยนะคะ
ขอเสียงคนสีอยู่สอดแจ้งเนี่ยค่ะ พระเวสสันดรพระนางมัทสีกันหาชารีบุตรีอรชาจากบ้านจากเมืองสู่เขาวงกตปรากฏนาซาลาภาวนาบำเพ็ญชูชกยาจกซกมก ทุกเห็นเดินกันเป็นสายแห่เรื่องราวพระขาวแต่งแต้มประชาสันดรอ่อนสอนอ่อนสอนแห่พระเวทเข้าเมืองอ่อนสอนอ่อนสอนแห่พระเวทเข้า เมือง ถึงเดือนสี่โหมนี้บุญงานบุญใหญ่สถานองค์พระราชา ลูกหลานนอบน้อมสักการะบูชาบุญงานมหาเวสสันดร ชาดกบทตอนขององค์พระสัมมาเชิญพระราชามหาเวสสันดรเชิญพระราชา มหาเวสสันดร